นี่ปกติเราเจอคือที่เห็นน่ะที่เคยทำเพราะว่าพี่ก็เคยใช้สแตนเลส
ครับ ครับ
มันจะไม่มีไอ้แผ่นหลังนี่
ใช่ใช่มันก็อาจจะขาดได้ง่ายนิดนึงแล้วก็อันนี้ของผมลบคมไม่หมดครับ
อ่านี่ไม่คมเลยนะ
แล้วก็ตัดขอบดำออกไหมแล้วก็ป้ายเบอร์นี่อยู่ครบหมดครับ
เอาล่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maiyoy Channel อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ลงคลิปเลยประมาณสองเดือนนะครับด้วยติดภารกิจหลายอย่างไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะฮะ วันนี้ เราเป็นคลิปแนะนำเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องอ่าป้ายทะเบียนแล้วกัน ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับก็ผมมีปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วกับไอ้ป้ายทะเบียนเนี่ยคือกรอบป้ายทะเบียนที่ติดรถมาตั้งแต่แรกเนี่ยคือมันเป็นกรอบอ่าอลูมิเนียมนะครับซึ่งกรอบอลูมิเนียมสำหรับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยพอเจอแรงสั่นของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะ มีอาการฉีกขาดถ้าใช้ไปนานๆซึ่งกรอบล่าสุดเนี่ยใช้มาประมาณ สองหมื่น โลละ ก็ฉีกขาดครับก็เลย หาวิธีทำกรอบ ที่เขาใช้ ทั่วไปก็คือกรอบสแตนเลสนะฮะกรอบสแตนเลสก็จะเนื้อหนาหน่อยแล้วก็ฉีกขาดยากนะครับแต่สำหรับครั้งนี้นะฮะเราจะไปเยี่ยมชมที่ร้านกุ้งพระรามเจ็ดนะครับ กุ้งพระรามเจ็ดก็จะเป็นร้านตกแต่ง ยามาฮ่า เอส อาร์ นั่นเองฮะชื่อดังแห่งย่านพระรามเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวพาไปที่ร้านเลยไปดูว่า กรอบป้ายทะเบียนของพี่กุ้งเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าสำหรับรถ เอส อาร์ นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า SR สี่ร้อย ของ Yamaha เนี่ยเป็นรถที่สั่น สั่นแน่นอนนะครับใครเคยขับหรือว่าแฟนๆ เอส อาร์ เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่มีความมีความสั่นระดับหนึ่งนะครับก็ป้ายทะเบียนเลยต้องทนนิดนึงเพราะไม่งั้นด้วยแรงสั่นของรถเนี่ยใช้สักพักป้ายทะเบียนฉีกขาดนะครับเดี๋ยวไปดูกันวันนี้สั่งทำไว้แล้วนะฮะสำหรับป้ายทะเบียนของ Maiyoy Channel นะครับไม่ขาดแน่นอนนะฮะสำหรับเที่ยวนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณภาพของอ่าป้ายทะเบียนสแตนเลสของร้านกุ้งพระรามเจ็ดนะครับซึ่งเป็นร้านแต่ง เอส อาร์ โดยตรงนะฮะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแตกต่างจากป้ายสแตนเลสแบบของคนอื่นนะครับผม ก็สำหรับช่วงนี้นะครับแม่ทาง Maiyoy Channel นะฮะรับสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ปั๊มเชลนะฮะ ครับเชลเข้ามาได้เลยนะครับผมจะทะลงคลิปของคุณนะฮะ <laughs> ทุกครั้งที่ออกทริปหรือไปทำอะไรผมจะเติมน้ำมันเชลนั่นเองนะครับผม <laughs> ขายของนิดนึงนะฮะ จะถ่ายปั๊มไม่สวยๆเลยนะครับผม <laughs> เข้าสักทีครับขอสปอนเซอร์หน่อยครับช่วงนี้อยากครับอยากครับ อะไรวะนั่นน่ะ เอ้า โอ้โห ไฟเขียวไม่รอนะครับ ผ่าไฟแดงเรียบร้อยหนึ่งลายนะครับผม <laughs> ไม่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ก็เราเหล่านะฮะ ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์สองล้อนะครับ ก็ทำตามกฎฮะ นี่เขาขนาดเขียนทำแถบสีเขียวไว้นะว่าให้เราจอดไม่เลยเส้นนะครับ ก็พยายามช่วยช่วยกันหน่อยครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของชาวสองล้อนะฮะ ให้คนสี่ล้อได้เห็นว่าเราก็มีระเบียบนะฮะ ก็ช่วยๆกันนะครับ พยายาม อ่าช่วยกันนิดนึงนะฮะ เรื่องจอดไม่เกินเส้นนะ แต่ว่ารถบางทีรถมันเยอะแล้วเกินก็อารมณ์อร่วยกันครับ พยายามอย่าทับทางม้าลายก็พอนะครับผม สำหรับร้านพี่กุ้งพระรามเจ็ดนะฮะ เอส อาร์ อ่ากาลาดกุ้งกาลาดนั่นเองนะครับผมก็จะมาง่ายๆครับ ก็สะพานพระรามเจ็ดฮะ ตั้งต้นที่สะพานพระรามเจ็ดอย่างนี้ผมมาทางอ่าพระนครเหนือนั่นเองนะครับ ก็พอถึงตรงนี้ฮะ ลงสะพานพระรามเจ็ดมาก็ตรงไปทางแยกอ่าอย่างเงี้ยผมจะเลี้ยวซ้ายไปทางแยกอ่าบิ๊กซีวงสว่างนั่นเองนะครับผมก็อยู่ในซอยซอยเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ อ่าเดี๋ยวไปตามไปตามคลิปเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะบอกเลขที่ซอยอีกทีนะ <laughs> ก็อยู่เส้นทางนี้นะครับ อยู่ทางนี้ไม่ถึงแยกบิ๊กซีวงสว่างนะครับ ผมซ้ายมือนะครับ ต้องบอกว่าใครมาอย่าเผลอชิดขวาขึ้นสะพานนะครับเลยนะฮะไม่ถึงแยกครับ อยู่ใกล้ๆทางขึ้นสะพานนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมหาซอยก่อน ผมจำซอยไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าซอยอะไรนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามปั๊มซัตโก้นะฮะผมว่าดาวๆอยู่ตรงข้ามประมาณปั๊มซัตโก้นั่นเองนะครับ ฝั่งตรงฝั่งขวามือเห็นปั๊มซัตโก้ก็เตรียมชิดซ้ายได้เลยนะครับผม ถึงแล้วครับก็คือซอยอ่าจรัญสิบเก้านั่นเองนะครับผม ใช่ป่ะ เขาเรียกซอยอะไรอ่ะซอยสิบเก้าแล้วกันนะ <laughs> มองไม่อ่านไม่ออกนะครับ ก็ซอยสิบเก้าฮะเลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้าไปประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ก็จะเจอร้านอ่ากุ้งกะลาดนั่นเองนะฮะพระรามเจ็ดนะไป ถึงแล้วนะครับผมแม่สำนักแต่ง เอส อาร์ ชื่อดังนะฮะแห่งย่านพระรามเจ็ดนะครับโอ้โหถึงสักทีฮะกุ้ง เอส อาร์ กาลาดนั่นเอง ถึงแล้ว ร้านกุ้งพระรามเจ็ด นะครับ
ครับ
ร้าน custom เอส อาร์ ใครขับ เอส อาร์ ก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะกุ้งพระรามเจ็ดเส้นทางก็ดูตามคลิปอ่ะ ผมถ่ายให้แล้วซอยอะไร <laughs> นี่ฮะ ป้ายทะเบียน ไหนให้ดูเลย นี่ ทำไมมันถึงต่าง มันมี การเขาเรียกอะไรอะเสริม เสริมความหนาอีกชั้นหนึ่ง ไม่ฉีกแน่นอน เพราะว่าขนาด เอส อาร์ สั่นระเบิดเถิดเทิงยังไม่ฉีกเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า นี่ป้ายทะเบียนไม่ขาดแน่นอนต้องใช้ของ เอส อาร์ ต้องบอกว่า อ่า น้องกุ้งก็ขับ Tmax เหมือนกันนะครับ
ครับผม
อ่าขับ Tmax
ของต้องมีพี่
ใช่
นิ่มๆครับ
โอ้สวยๆเลย เท่าไหร่ครับ ป้ายชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย
อะไรครับ ไอ
ถ้าปีพล
หน้าร้านอยู่
คนสนสนใจ
สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทนะครับ
ครับผมรับประกันฉีกขาดให้พันโลครับ
อ๋อ สวยสวยสวยเจ๋งเลย
ครับผมสแตนเลสสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ครับ
อ่า
แล้วก็ไม่บาดมือไม่คมครับ รับประกันให้ครับ
แหลมเลยครับ เราต้องทิ้งป้ายทิ้งอะไรไว้ไหม
ประมาณสองวันครับ
สองวันนะฮะ
เพราะว่าผมทำโรงงานครับ
ได้เลยครับ ก็
<laughs>
เพื่อนๆนะ สองวัน
ครับผม
สองวัน สี่ร้อยบาท สวยๆอย่างนี้เลย เกรดของสี่แล้วก็นี่ ปกติเราเจอคือที่เห็นน่ะ ที่เคยทำเพราะว่าพี่ก็เคยใช้สแตนเลส
ครับ ครับ
มันจะไม่มีไอ้แผ่นหลังนี่
ใช่ใช่มันก็อาจจะขาดได้ง่ายนิดนึงแล้วก็อันนี้ของผมลบคมไม่หมดครับ
อ่า นี่ไม่คมเลยนะ
แล้วก็ตัดขอบดำออกไหมแล้วก็ป้ายเบอร์นี่อยู่ครบหมดครับ
ดูดิ เป๊ะเลย
ครับ ไม่โดนไม่โดนนะครับครับผม
งานละเอียดนะครับงานละเอียด
รับประกันให้ครับ
แล้วก็ไม่ขาดด้วยเพราะว่าทดสอบกับ เอส อาร์ ที่สั่นระเบิดระเทิงมาแล้ว
ครับผม เอส อาร์ เอาอยู่ครับ
สี่ร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ
ครับแต่ เอส อาร์ เพิ่มค่าบูทนิดนึง เอส อาร์ คิดหกร้อยครับ
โอเคครับสำหรับเอสอาร์
จะมีบูทรองให้ใช่ครับ
นะฮะ หกร้อยบาท มีตัวอย่างไหม
ตัวอย่าง
แบบนี้ป่ะ
ไอ้อันนี้ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ต้องไปดูที่รถผม
โอเค โอเคเอาเป็นว่ามันหนาแล้วกัน
อันนี้ไม่มีใช่ครับใช่นี่จะมีบูทรองให้ครับ
เพราะว่า เราเรารู้แล้วว่า เอส อาร์ เป็นรถที่มีแรงสั่นระดับหนึ่งระดับสูงเลยล่ะ
ครับผม
อ่า ถ้าเป็นรถก็ถือว่าสั่นอยู่
นี่ครับเปิดครับ
อันนี้อยู่แน่นอนนะฮะ ปึกโหปึกเลย
นั่ง
ปึกเจ๋งเลยนะฮะ นี่ครับ ป้ายทะเบียนกรุงพระรามเจ็ดนะฮะ
ครับเปิดครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์แปดหกครับแปดเก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าครับ
ศูนย์แปดหก แปดเก้าเก้า สองหนึ่งเก้าเก้าเดี๋ยวขึ้นให้ข้างหน้า
ครับหรือว่า ในเพจก็ได้ครับกุ้ง เอส อาร์ กระดาษภาษาอังกฤษครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
ราคาตามที่บอกนะเพื่อนๆ
ใช่ครับผม
ใส่เรียบร้อย สวยงามไม่ฉีกขาดแล้ว
รับประกันครับ
โอเค ก็คลิปนี้พาดูสั้นๆคลิปสั้นๆครับ ไม่ได้ลงคลิปนาน
ครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า